เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบนะครับที่ได้เดินทางมามอบให้ฉะนั้นในส่วนของพิธีการนะครับแล้วก็นอกจากนี้ นะครับในขณะนี้ขบวนของ
รุจิรัตนพงศ์ท่านรองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีประธานในพิธีพร้อมกับประชาชนที่ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์รวมบ้านเรือนได้รับความเสียหายบางส่วน หกร้อยแปดสิบเจ็ด หลังโรงเรียนเก็บพืช หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ชุด ผมขอเรียนว่าเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน พุทธศักราช
อยู่ประมาณเกือบ เจ็ดถึงแปดซึ่งธรรมดาสิบด้วยซ้ำปีแล้วผมไม่ได้ลงมาที่นี่
ครับปีที่แล้วไม่หนักครับท่านครับครับ สี่หลัง อำเภอสาสขันครับราษฎรได้รับความเดือดร้อนนะครับในพื้นที่ในพื้นที่สามตำบลแปดหมู่บ้านนะครับรวมเสียหายยี่สิบห้าหลังครับ สำหรับสถานการณ์ วาตภัยที่เกิดขึ้นนะครับเรียนท่านกำพลกิติกำพล องคมนตรี
นะครับ งั้นวันนี้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ที่
จากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมกับมูลนิธิแก่ประชาชนผู้ประสบวาตภัย
ท่านรองประธานฝ่ายบรรเทาทุกข์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ประสบวาตภัยต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ให้กับผม ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่และประชาชนและทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกำลังใจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน รวมทั้งจิตอาสาทุกท่าน
วาตภัยจำนวนเจ็ดอำเภอดังนี้ประกอบด้วยหนึ่งผู้รับมอบสิ่งของพระราชทานขอเรียนเชิญครับ
คนขอให้
นะครับเรียนเชิญครับ
แม่ใหญ่ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ พระเจ้าอยู่แม่ใหญ่ครับของพระราชทานจากพระบาทเจ้าอยู่หัวนะครับ ขอให้แม่ใหญ่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงต่อไปนี้ไม่พบ พ้นทุกข์พ้นภัยนะครับ พระเจ้าอยู่หัวครับพระราชทานจากพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะครับขอให้พ้น พระบริพ้นด้านอุปสรรคนะครับไหวไหมครับ ใหญ่ครับพระเจ้าอยู่ของพระราชทานจากพระบาทเจ้าอยู่หัวนะทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะ ว่า ภัยอะไรต่างๆขอให้ แรงนะครับ ใจของพวกเราทุกคนนะครับ ครับ ของพระราชทานจากพระบาทที่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนะครับ
อ่าเสร็จแล้วถอยนะครับใช่ไหมเสร็จแล้วถอยออกเลยครับแหวกเป็นทางมาเลยครับถอยเลยครับพี่ถอยเสื้อเขียวออกเลยครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ
ท่านสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์จะได้เป็นผู้มอบสิ่งของพระราชทานให้กับพี่น้องที่มาร่วมพิธีนะครับ และก็ในลำดับต่อไปนี้นะครับท่านอำพลกิติพล แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับมีผู้ประ อำเภอทั้งเจ็ดอำเภอที่ พี่น้องประชาชนประสบในวันนี้นะครับท่านอำพลกิติพลท่านองคมนตรีนะครับร่วมกับมูลนิธิราช แล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับก็ มีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุมนลักษณ์ศิริกุลแสดงบาน
พระองค์ท่านทรงห่วงใยพวกเราทุกคนขอให้พระบารมีของพระองค์ท่านปกเกล้าปกกระหม่อมต่อไปนี้ไปจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับทำสิ่งใดขอให้สำเร็จทุกประการนะครับขอบคุณครับ
ขันธิปัตย์นะครับท่านผู้จัดการอำเภอพันที่ ยี่สิบสามนะครับที่วันนี้ก็เดินทางมาร่วมให้กำลังใจกับพี่น้องที่ประสบวาตภัยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ภัยที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนเนี่ยไม่มีผู้บาดเจ็บครับ แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้ลงไปเยี่ยมแล้วก็ให้ดูแลเรื่องสุขภาพจิตใจ ให้เป็นการเบื้องต้นที่พื้นที่แล้วครับแล้วก็วันนี้ก็ได้นำหน่วย
ออกหน่วยอย่างเงี้ย
ประชาชนที่เขารับมอบสิ่งของอยู่ที่เก้าอี้เลยนะครับไม่ต้องลุกไปนะครับ
คุณหมอได้ได้ลองได้ได้รู้ข้อมูลไงว่าที่อำเภอสมเด็จเนี่ย
คือทีมงานของจิตอาสา
มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้เราให้เป็นไบแวเรียนหรือก็เป็น อ้าวสวัสดีจ้ะสวัสดีครับ เป็นไงอ่ะมานี่เลยมารับมอบจากผมนี่แหละ เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้น หนักนะหนึ่งสองสาม ของพระทานจากพระบาทอยู่หัวนะทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะ แล้วก็ขอให้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม ท่านทรงห่วงใยสมเด็จพระนางเจ้าพระบาทอยู่หัวสมเด็จพระเจ้าเนี่ยทรงห่วงใยพวกเราให้ติดตามสถานการณ์พอรู้ก็ส่งผมลงมา เพื่อนำของพระราชทานมาให้นะต่อไปนี้ไปขอให้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมพบแต่ความสุขความเจริญตลอดไปจ้ะ อ่านี่นมเอาวางลงวางลงก็ได้ อันนี้นมพระราชทาน จากวังสวนจิตนะ ทำอะไรอยู่ตอนนี้ รับจ้าง พระนางเจ้า ให้ผมอัญเชิญของพระราชทานมาให้พ่อใหญ่นะ และขอให้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมให้พ่อใหญ่ต่อไปนี้พบแต่ความสุขความเจริญนะมีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ จ้ะขอให้โชคดีจ้ะของพระราชทานจากพระบาทอยู่หัวนะครับอ่ะ ทรงห่วงใยพวกเราทุกคนนะโอ้แม่ใหญ่อยู่ข้างหลังเนาะยายเป็นไงสบายดีนะ พระบาทเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยพวกเราทุกคน ให้ผมนำขออัญเชิญของพระราชทานมาให้พวกเรานะครับ ขอให้พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมต่อไปนี้ไปขอให้พบแต่ความสุขความเจริญนะ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงเนาะ ทำสิ่งใดขอให้เจริญก้าวหน้าตลอดไปครับ ขอบพระคุณครับ อ่า พระบรมฉายาลักษณ์ขอให้พระบารมีปกเกล้าปกหม่อมนะ โอ้โหตัวน้อยตัวน้อย